สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการปั้นมาร์ชเมลโล่กัน วันนี้เรามี2รส เพราะว่ามี2คนนะคะ ก่อนที่เราจะทำเราต้องล้างมือด้วยน้ำสะอาดก่อนค่ะ นี่ค่ะ เราต้องล้างมือด้วยน้ำสะอาดกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ อ้าวล้างเลย ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็เช็ดมือเลยนะคะ นี่ค่ะ แกะกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็ปั้นกันเลยค่ะ นี่นะคะ ปั้นปั้นปั้นนะคะ กดลงไปเล็กน้อยแล้วก็ปั้นนะคะ ไม่ต้องกลัวมือมันจะเปื้อนนะคะ เดี๋ยวมันก็จะจับตัวกันเป็นเพื่อน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราต้องเพลงมันๆเลยครับ แบบว่ามันๆมากเลยนะ
รู้สึกว่ามันจะติดมือแต่มันก็ไม่ติดนะ
แต่ของเราติดนิดนึง
ไม่ติดเลย
ค่ะ แล้วก็ปั้นไปต่อค่ะ ได้ยัง
มันต้องให้เป็นสีชมพูล้วนเลยนะ อย่าให้มีสีขาว แล้วนั่นมันสีดำนี่หว่า
นะคะ
อุ้ยมันมาก
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ ดูสิคะมันแบบเหมือนสลามเลยค่ะ
พูดถึงสลามนะ ได้เท่านี้แล้ว
นี่ค่ะ
ได้แค่นี้แล้ว ยังไม่เสร็จ
ปั้นกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่นะคะของเราเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะกินเหลวๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนสลามเลยค่ะ ไปหลอกคนได้นะคะว่าอันนี้นะ
ไม่สำเร็จเลย
เป็นสลามนะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวของอ้อนเขาจะเป็นก้อนนะคะ แต่เราจะกินเหลวๆอย่างนี้ค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ
ติดแก้ม
ไหนอ่ะ นี่เหรอ
ใช่ใช่ตรงกลางด้วย ตรงนี้ตรงนี้
ชิมไหม
ขี้มือมันเนี่ย
ไม่ใช่ขี้มือ นี่ค่ะ อร่อยไหม
อร่อย สตรอเบอรี่
ของอ้อนก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ เป็นก้อนค่ะ
อุ๊ย
อร่อยมากเลย
จิ้มกินจิ้มกิน อันนี้คือมัน
ก็มันอร่อยอ่ะ
เสียวมากเลย จริงๆมันต้องเป็นก้อน
นี่ค่ะ อย่างนี้ค่ะ เราหลอกคนได้ว่ากินสลามอย่างนี้นะคะ
กลิ่นสตรอเบอรี่มากเลยตอนนี้
บ้าเลย ไม่ใช่ สลามนะคะ ของอ้อนจะได้แล้วค่ะ
เป็นอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยเอามาเป็นวงกลมเอา แต่ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ของอ้อนได้แล้วนะคะ แล้วอ้อนก็จะกินแล้ว
ไม่ต้องปัดเป็นวงกลมก็ได้ไม่จำเป็น 1 2เอาให้พี่น้ำกินด้วยแบบครึ่งมาครึ่ง งามงาม
อร่อยมาก
อร่อย
ค่ะ วันนี้ของเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะคะ